สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแพรวาผู้อวบอัน <laughs> แพรวาผู้อวบอันเดี๋ยวติดไหม โอ้ยไม่ซื้อมาก่อนได้ใช่สองทีพี่น้องเอ้ยนี่แหละครั้งที่สาม ติชมกันด้วยนะคะเสียงวันนี้มานั่งกินข้าวแล้วแพรวาจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังให้แกโอ้ยเปิดมาได้คลิปเดียวคลิปแรกอยู่ในอยู่บ้านนานาก็ไม่ได้แต่งพี่น้อง ก็จะสดไปไหม <laughs> สด เดี๋ยวจะบอกว่า เพิ่งมาอัดกลับมาอัดคลิปได้ เมื่อวานลงไปคลิปหนึ่งเนาะ ก็มีงานเข่าจ้ะพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็มากินกินไปด้วยเล่าไปด้วยกันละกันตามสไตล์แพรว่ามียำมาม่าจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น ยำมาม่าใส่หมูยอใส่หมูสับแต่อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นแพรวาทำเอง มามาชิม ถามหาเจเดนกินอยู่กินแล้วจ้ะ ก็โดยความที่อัดคลิปไปหน่อยเองก็กินคนเดียว ตามภาษา โอ้ยอัดคลิปได้วันหนึ่งเมื่อวานเนี่ยคลิปแรก เป็นยังไงรู้ไหม ใครเห็นใครเป็นเพื่อนกับแพรวาใน เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นเนาะแพรเอาไปโพสต์จ้ะแพรเครียดหลาย พี่น้องเอ้ยฉันในหน้าตาก็ไม่ได้ว่างามเลือดเลือในปัตตภีเลยโอ้ยทำไมเลือดไหล เลือดไหล ด้วยมีความหวังดีนั่นแหละก็คิดว่าเขาเป็นคนหวังดีก็เองนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวแพรจะให้เดี๋ยวแพรจะไอเอาเอานี่ลงให้ดูตอนท้ายตอนท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันแชทที่เขาส่งมา เขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของแพรวา อืมอร่อย ดูทุกคลิปเลย พอดีว่าดูคลิปอยู่บ้าน เพื่อนผัวมาเห็น ชอบแพรวาสเปคเลยจ้ะว่ะ ติดต่อให้ อยู่ประเทศนอร์เวย์อันนี้ก็ไม่ได้ด่าใครหรอกเด้อ อืม อยู่ประเทศนอร์เวย์ เป็นนักธุรกิจมีตังค์ฐานะดี ชอบแพรวา อยากได้แพรวามาเถอะนะพูดตรงๆอืม แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเขามีเมียแล้ว จะขอเลี้ยงดูแพรวาเป็นเมียน้อย หืม จะต้องอดอยากขนาดไปเป็นเมียน้อยฝรั่งปานนั้นเลยนี่ปะ ถ้าไม่มีผัวก็ พอที่มาทักมาถามอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ผัวก็มีเนี่ย ไม่กล้ามาถาม โอ้เลิกอะไรเนี่ย อะไรโดนดู ที่นี่ มามาชิมไส้กรอก ก็นั่นดิตอนแรกแพรก็คุยขอบคุณค่ะอย่างดีโอ้พี่ดูแพรทุกคลิปเลยพี่ดีใจที่แพรกลับมาทำคลิปนะคะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป สรุป คือมาติดต่อให้ไม่เป็นเพื่อนเป็นเมียน้อยเพื่อนผัวแก แกก็ที่โหดก็ฉันโบด อืม ก็ มันเป็นไร ผักสลัด พริกขี้หนู ก็จะพูดอะไรเดี๋ยวด้วยความที่ถ้าฝรั่งมาทักน่ะมันแพ้ก็จะคิดว่ามันเป็นโรคจิตอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคนไทยด้วยกันน่ะทักมาแบบนี้น่ะแพ้เสียใจเด้อแพ้บอกเลยทำไมแกยังจะดูถูกฉันแท้ หน้าตาแบบฉันนี่มันถึงขั้นที่ต้องไปเป็นเมียน้อยเขาแล้วนี่ มันถึงขั้นนั้นเหรอเนี่ย ไม่ อย่างคัก แพทก็เลยตอบไปว่า อ่า ขอโทษนะคะพี่ แพรทำมาหากินเป็นอยู่ค่ะ แพรไม่นิยมผัวชาวบ้านเรื่องผัวชาวบ้านไม่ค่อยถนัดหรอกอืม ก็ตอบไปแบบสุภาพสุภาพสักเดียวก็บล็อก ก็บล็อก ยังอุตส่าห์ไปหาลายส่วนตัวเองมาได้น่ะเพราะว่าลายบางอันแพร แพรจะแนบไปกะ อะไรวะ คลิปขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมี สรุปว่าที่มาให้ไปเป็นเมียน้อยเลย เสียใจค้านพี่น้องเอ้ยกลับมาทำเดียวคลิปเดียวก็เป็นแบบนี้แก จะเม่นอะไรจะพูดอะไร ก็ ให้เกียรติกันเนาะ ในฐานะ ลูกผู้หญิงด้วยกันก็ยังดีพี่น้อง อืม อืมอ้วน ให้เกียรติกันเนาะ อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยจ้ะฉันก็ถึงฉันจะปันไหนฉันก็จะ อุตส่าห์ทำมาหากินนะดอกจ้ะ อร่อย เดี๋ยวกินผักกันจะมาเกตจะบอกถ้าแล้วมากินผักเลยค่ะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผัก เพิ่งยอดตอนนี้มันยังไม่เปรี้ยวอีกอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว จะรวยล้นฟ้าต่ำไหนกว่ามันนี่ แต่ว่าแพ้เข้าใจว่า คนบางประเภทคนบางกลุ่มนะ คนบางกลุ่ม ในสังคมเราอะเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็เลยกล้าพูดแบบไม่อาย ว่า จะเป็นเมียน้อยนู่นนี่นั่นอะไรกันนี่เนี่ย แต่ไม่ใช่แพร แพรเคยทำอยู่เมืองนอกงานนะแพรเคยทำอะ ภาษาอะไร ทำได้จ้ะหาเงินให้เองได้อยู่จ้ะ ต้องมีใครมาเลี้ยงฉันหรอก แล้วถ้าติดตามแพรจริงๆอ่ะก็จะรู้ว่าแพรมีลูกมีผัวเนาะ ถ้าแกจะให้ฉันไปเป็นเมียน้อยเขา เขายอมได้ไหมล่ะจะเป็นผัวน้อยฉัน ไม่ได้ ฉันก็เขาผัวฉันก็ยอมคือกันอย่าบ้าเนี่ย พรุ่งนี้จะถ่ายคลิปไปเที่ยวกับพี่มี่ มาสติก กินผัก เดี๋ยวโดนบ่น ถามว่าพี่มี่มันมากินได้นี่ พี่มี่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ พี่มี่อยู่หอจ้ะ เพราะว่านางทำงานนางก็เลยขออยู่ในหอดีกว่าเพราะว่าจะได้ไปทำงานสะดวก เดือนหน้า จะมา อยู่นอนบ้าน ถามว่าคิดถึงลูกไหมก็คิดถึงนะจ๊ะแต่ทำไงได้ เขาก็เริ่มโตเขาต้องอยากใช้ชีวิตของเขาเนาะ เจเดนก็อยู่จ้ะแต่เจเดนกลับไปนอนบ้านย่าเหมือนเดิมมาเลย ปกติ ไข่กรอบก็อร่อยนี่ก็อร่อย กินแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวดึกกลับมากินอีก ก็ถึงอ้วนไง ถ้ากินน้อยข้างต่อข้างอะแต่ว่าพอกินบ่อยจ้ะ นี่ก็ไม่น้อยเด้อสี่อันอะ เอ้ยเอาข้าวมากินใหม่แล้วเจ็บมือ ถลก แล้วจ้ะ ไปก่อนคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์ ให้แพรวาด้วย เป็นกำลังใจเนาะคอมเมนต์ไว้แพรอ่านอยู่จ้ะเดี๋ยววันไหนวันสองวันจะมาไล่อ่านไล่ตอบ อะไรจ้ะ สวัสดีค่ะ